แล้วเอา
อืม
กำลังจะหนีไปวัดบอกสักคำว่าจะไปปฏิบัติเหมือนซะหน่อยเนาะ
อืมถ้าหากอืม
กำลังเสาะหาถามมันคุณตาคุณตาก็ยังห่วงใยอยู่หากูไปซะหน่อย
อืม
เจ้า
อืม ที่จริงถ้าหากตั้งนอกมันบ่เอื้อประโยชน์ให้กับเราก็สมควรที่จะไป แต่ถ้าหากตั้งนอกกับตั้งใน ก็หมายถึงว่าเราไปที่วัดท่าน กับตั้งนอกที่เราอยู่ตั้งนอกนี่มันเสมอกัน ก็สมควรอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าหากตั้งนอกมันวุ่นวายอย่างอย่างอย่างที่ว่านั่นน่ะ ก็สมควรที่ไปอยู่ที่วัด เพราะว่าที่วัดนี่มันเอื้อประโยชน์จริงนะ มันเป็นสิ่งที่เอื้อประโยชน์ ในการปฏิบัติ มันเอื้อประโยชน์จริงๆ เพราะที่ท่านอย่างโยมสุดีก็เคยไปมาแล้ว อืม อาตมาได้ยินนี่ก็รู้สึกดีใจ นะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญจริงๆในการปฏิบัติเนี่ย สำคัญจริงๆ อย่างที่บอกให้กับโยมอยู่ตะกี้ชื่อโยมอย่าง
โยมเล็กเจ้า
โยมเล็กเนาะ นั่นน่ะเออ
เจ้า
มันเป็นเรื่องสำคัญ เออ ที่สมควรที่จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปของตัวเก่า รูปกับนามของตัวเก่าเนี่ย รู้จักอยู่ได้ หมายถึงกายกับใจของตัวเก่าเนี่ย เราต้องมาเรียนรู้กับมัน ถ้าหากเราบ่เรียนรู้กับมัน เราก็บ่รู้จักมันน่ะ เราบ่รู้จักกับมันเลยน่ะ ในชีวิตของเราเกิดมาเนี่ย เราบ่รู้จักตัวเก่าเลยอะ แล้วก็บ่เคยเห็นตัวเก่าเลยเนี่ย ในชีวิตหนึ่งเนี่ย เกิดมาเนี่ย บ่เคยเห็นตัวเก่า รู้แต่ว่าศาสนาเนี่ย มีแต่คนเข้าใจกันผิด และก็มีความคิดที่แตกแยกปลีกออกไปกันแหมอย่างมากมายเลย ว่าการนับถือศาสนาเนี่ย บางคนเขามานับถือก็เพื่อที่จะ อยากจะให้ตัวเก่าเนี่ย อ่า มีวิชาอาคมเกิดขึ้นมา บางคนก็อยากจะให้ตัวเก่าเนี่ย อ่า มีหูทิพตาทิพเกิดขึ้น บางคนก็อยากให้ตัวเก่าเนี่ย ยิงบ่เข้า ยิงบ่ออก ฟันบ่เข้า ตีบ่แตก อืม บางคนก็อยากให้ตัวเก่าเนี่ยได้อยู่ดีมีสุข อืม ที่จริงมันผิดพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าหมดในสิ่งต่างๆเหล่านี้ และยังมีอีกหลายอย่างที่ไม่ได้เอ่ยออกมา ความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปหมด ที่จริงพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้านั้นคือพ้นทุกข์ ทุกคนเกิดมาเนี่ยมันมีทุกข์อยู่แล้ว พุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าคือพ้นทุกข์ต่างหาก การเรียนรู้นี่คือพ้นจากทุกข์ที่มันมีอยู่แล้ว แต่เมื่อทุกคนบ่ได้มาเรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าก็บ่เห็นทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเก่า บ่เห็น บ่รู้ แล้วก็บ่เข้าใจ เนี่ย หลวงพ่อ องค์หนึ่งละที่เสาะแสวงหาทางพ้นทุกข์ เมื่อเสาะแสวงหาทางพ้นทุกข์ ได้มารู้ได้มาเห็น ได้มาเข้าใจ ตามทางที่พระพุทธเจ้าได้ชี้ทางไว้คือ เมื่อได้ปฏิบัติแล้วได้เข้าไปรู้ได้ไปเห็นแล้ว ก็คิดว่าคนอื่น เมื่อได้ชี้ทางให้กับคนอื่นแล้วเนี่ย คนอื่นก็คงจะได้รู้ได้เห็นเช่นเดียวกัน เพราะมันเป็นเส้นทางที่บ่ยาก บ่ได้ลำบากอะไรอย่างเลย เพราะว่ามันบ่ได้ไปเรียนรู้นอกตัวของเฮาเลยแม้แต่น้อยเดียว มันเรียนรู้ลงที่กายกับใจของเฮาตัวอันเอง คือรูปกับนาม รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นห้องว่ารูปกับนาม ก็คือสติปัฏฐานสี่ เนี่ยคือกายเวทนาจิตธรรมนี่แหละ เมื่อย่อลงแล้วก็เหลือแต่กายกับใจของเฮาตัวอันเอง เมื่อได้มาเรียนรู้แล้ว ได้เข้าไปรู้ไปเห็นแล้วก็คิดเช่นเดียวกันว่าคนอื่นจะต้องรู้ต้องเห็นเช่นเดียวกัน ก็เลยพยายามที่จะ สอนคนคือคนได้รับรู้ในสิ่งเหล่านี้ แต่เมื่อออกได้ทดลองสอนดูก็ปรากฏว่า ทุกคนก็ได้รู้ได้เห็นในเวลาอันรวดเร็วเช่นเดียวกัน บ่ได้เนิ่นช้า อย่างที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้เหมือนกัน ธรรมะเราไม่เนิ่นช้าเหมือนกัน เนี่ย คำสอนของพระพุทธเจ้านี่ เมื่อปฏิบัติตามแล้วก็จะได้ไปรู้ไปเห็นจริงๆ จะได้เห็นว่าร่างกายของเฮานี่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ แต่เขาแล้วก็ไม่ใช่ของเฮาจริงๆ เป็นแต่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมต่ออันเอง ทุกคนเกิดมาเนี่ยบ่เคยเห็นตัวของตัวเก่าเลย บ่ได้เห็น บ่ได้รู้ โดยซ้ำไปว่าตัวเก่าเป็นจะได เพราะถูกทับถมอยู่หั่นแหละ ตัวของตัวเก่าก็คิดว่าตัวตั้งนอกได้เป็นของตัวเก่า ที่จริงตัวตั้งนอกนี่ไม่ได้เป็นตัวเก่าเลย ตัวตั้งนอกเนี่ยเป็นตัวที่ กระทำอยู่ทุกวี่ทุกวัน ตัวตั้งนอกเนี่ย ไปทำบุญ ตัวตั้งนอกเนี่ย ไปฮือทาน ตัวตั้งนอกเนี่ยไปรักษาศีล ตัวตั้งนอกเนี่ยได้บุญจากการฮือทาน ได้บุญจากการรักษาศีล ตัวตั้งนอกเนี่ยได้ไปเสวยสุข ตัวตั้งนอกเนี่ยได้ไปกิน เนี่ย แต่ตัวตั้งในเนี่ยบ่รู้เรื่องอะไรอย่างสักอย่าง นะ ตัวเอง ได้บุญก็หมายถึงว่าได้ไปอยู่ดีกินดี เพราะได้ ถวายอาหาร ได้ ถวายทาน หรือได้ไปรักษาศีล บุญกุศลก็ได้มากมาย ขึ้นไปสมมุติว่าได้ไปเสวยสุขอยู่บนสวรรค์ เมื่อได้ไปเสวยสุข ก็ได้เปลี่ยนรูปร่างที่ดีขึ้นมา เมื่อเป็นรูปร่างที่ดีนั่นแหละคือได้บุญขึ้นมาแล้ว เมื่อได้บุญขึ้นมาแล้ว ตัวที่ได้เสวยสุขก็คือรูปร่างตัวนี้เท่านั้นเอง ได้ไปเปลี่ยนภพแค่นั้นเองนะ ไปเปลี่ยนภพของรูปร่างแค่นั้นเอง เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์รูปร่างตัวนี้ก็เป็นผู้ทำอีก เนี่ย รูปร่างตัวนี้เป็นผู้ทำเองอีก จิตบ่ได้ทำมาอย่างสักอย่างเลย จิตบ่ฮู้เรื่องเลย รูปร่างตัวนี้เป็นผู้ทำ เวียนว่ายตายเกิดอยู่หั้นน่ะ จิตตัวนี้ จิตก็บ่ฮู้เรื่องสักอย่าง ตัวเองก็บ่เคยเห็นตัวเองสักอย่าง ตัวเองได้ความสุขมา เนี่ย ได้ทำบุญ ได้บุญมาก็นึกว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้ว ที่จริงมันบ่ดีสักอย่าง บุญก็บ่ดี คือฟังให้ดี บุญก็บ่ได้เป็นของดีเลยแม้แต่น้อยเดียว ไปทับถมอยู่ในจิต ความสุขก็บ่ดี เพราะไปทับถมอยู่ในจิต มันเป็นสิ่งบ่ดี สิ่งเหล่านี้ทำให้มีเวียนการเวียนว่ายตายเกิด นี่ พออยู่มาวันหนึ่ง จิตได้มีโอกาสที่ได้เข้ามาเฮียนฮู้ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องแล้ว เฮียนฮู้รูปกับนามนี้แล้วเนี่ย เฮียนฮู้สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย เห็นการเกิดการดับขึ้นมาแล้วเนี่ย เห็นว่ารูปร่างของเขาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์เนี่ย เห็นแล้วก็เข้าใจชัดเจนแล้วเนี่ย เห็นความคิดของเขาเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เห็นอารมณ์ทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนั่นน่ะ อันนั้นล่ะ เริ่มจะเห็นตัวเก่าขึ้นมาแล้ว เมื่อก่อนตัวเก่าถูกความสุขถูกความทุกข์ ถูกบุญถูกบาปทับถมอยู่ในจิตในใจ เหมือนหนึ่ง ถูกทับถมอยู่ในตม อยู่ในโคลน ใต้น้ำแห่งกำหนึ่งมันได้มีสิทธิ์โผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำเลยแม้แต่น้อยเดียว พอวันหนึ่งได้โผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำแล้วปั๊บเนี่ย โอ้ ธรรมชาติมันเป็นแบบนี้นี่เอง ธรรมชาติเป็นแบบนี้นี่เอง นะ พอได้โผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำแล้ว ถึงเข้าใจแล้วที่นี่ว่าธรรมชาติเป็นแบบนี้ ธรรมชาติทั้งหลายเนี่ย เขาบ่เคยได้ฮู้บ่เคยได้เห็นเลย ถูกความสุข ถูกความทุกข์ทั้งหลายทับถมไว้หมด ถูกบุญ ถูกบาปทับถมไว้หมดน่ะ นึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกต้องแล้วน่ะ พอได้มาเรียนรู้สิ่งที่มันถูกต้องจริงๆแล้ว เห็นการเกิดการดับแล้วนั่นแหละ ถึงจะเห็นธรรมชาติที่แท้จริง เมื่อเห็นธรรมชาติที่แท้จริงล่ะ เริ่มเห็นตัวเก่าละที่นี่ พอเห็นตัวเก่าแล้วนั่นล่ะ ถึงจะเข้าใจละที่นี่ เข้าใจตัวเก่าชัดเจนละที่นี่ นั่นล่ะเห็นตัวเก่าละ เริ่มเห็นตัวเก่าทีละเล็กทีละน้อยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปละ เมื่อก่อนเนี่ยเรายังยืมจมูกคนอื่นหายใจอยู่ ยืมจมูกคนอื่นหายใจอยู่ คือไปเสาะทำบุญอยู่ ไปเสาะทำบุญที่หันเสาะทำบุญที่นี่อยู่ ไปเสาะรักษาศีลที่หันเสาะรักษาศีลที่นี่อยู่ เสร็จแล้วก็ไปกินบุญ ที่เฮาเนี่ยไปรักษาเออไป คือทานเนี่ยไปกินบุญตัวนั้น ก็มีความสุขจริงๆพอได้ไปทำบุญแล้วก็มีความสุขจริงๆ พอทำบุญแล้วก็มีความสุขจริงๆได้ความสุขเข้ามาก็ว่าโอ้วันนี้ได้ไปทำบุญมีความสุขจริงๆอิ่มเอิบใจที่จริงเอาไปปกปิดจิตของตัวเก่าไว้ต่างหาก เมื่อทำบุญอีกก็เอาความสุขเนี่ยไปปกปิดจิตของตัวเก่าไว้อีก จากภพชาตินี้ก็ต่อไปอีกภพชาติหนึ่งต่อไปอีกหลายภพหลายชาติไปอีกเนี่ยพอไปรักษาศีลได้บุญได้กุศลอย่างมากมายมหาศาลไม่ใช่บ่ได้ได้จริงๆนะเสร็จแล้วก็ไปเกิดอยู่บนสวงสวรรค์ได้ไปเกิดจริงๆแต่ใครรักษาศีลมีสวรรค์เป็นที่ไปก็ได้ไปเปลี่ยนรูปร่างตัวนี้รูปร่างตัวนี้เป็นผู้ทำ รูปร่างตัวนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนจากร่างหยาบหยาบเน่าเน่าเน่าก็ไปได้ร่างที่ร่างที่สะอาดบริสุทธิ์ขึ้นไปอีกเนี่ย พอหมดอายุจากร่างทิพย์ก็มาเกิดเป็นร่างเน่าเน่าเห็นไหม ลืมแล้วทีนี้เริ่มต้นสร้างใหม่อีกเนี่ยเริ่มต้นสร้างบุญใหม่แหม เนี่ย ไปเสาะทำบุญกับผู้ที่มีศีลอีกถ้าได้ทำบุญกับผู้มีศีลก็ได้บุญอย่างมากมายมหาศาลอีกสะสมบุญกันไปเพื่อที่จะคือร่างนี้ได้อยู่ดีกินดีอีกจิตก็บ่ฮู้เรื่องอะไรอย่างสักอย่างจิตก็ถูกทับถมโดยบุญ ทับถมโดยความดีทับถมโดยบาปเท่านั้นเองอ่ะ เนี่ยแต่ถ้าหากวันใดวันหนึ่งแล้วเนี่ยได้มาเฮียนฮู้อย่างถูกต้องแล้วเนี่ย เห็นการเกิดการดับของความคิดเห็นการเกิดการดับของอารมณ์ทั้งหลายแล้ว นั่นแหละเห็นธรรมชาติที่แท้จริงบ่ต้องไปยืมจมูกผู้อื่นหายใจละที่นี่ หายใจด้วยตัวเก่าแล้ว เนี่ย พูดแบบนี้อู้แบบนี้ไม่ใช่ว่าห้ามคือไปทำบุญบ่ใจเพราะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าต้องทำบุญ เพราะว่าการทำบุญเนี่ย ขจัดความตระหนี่ถี่เหนียวออกจากจิตของตัวเก่าทางหนึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้านี่บ่ดีละบ่ดีทิ้งโดยเด็ดขาดจะต้องมีการรักษาศีลก็ต้องมีแต่การปฏิบัติภาวนาสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานต้องทำควบคู่กันขึ้นไปต้องบ่พึ่งลมหายใจของผู้อื่นหายใจ เขายังพึ่งลมหายใจผู้อื่นอยู่ไปเสาะทำบุญที่หันเสาะทำบุญที่นี่สารพัดอย่างแต่บ่ได้เห็นตัวจิตของตัวเก่าแท้ๆเลยแม้แต่น้อยเดียว การที่จะเข้ามาเห็นตัวจิตของตัวเก่านั่น ก็ การแค่เปลี่ยนจากความคิดว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ทุกคนเกิดมาในโลกเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิกันหมด บ่เว้นแม้แต่เจ้าชายสิทธัตถะ คือพระพุทธเจ้าของเฮา เมื่อก่อนบ่ได้เป็นพระพุทธเจ้า เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ มีความเห็นผิด คือเป็นมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดว่าร่างกายเป็นตัวเป็นตนอยู่ นี่ เมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์ท่านเสาะแสวงหาสัจธรรมในโลกนี้แล้ว เนี่ย เสาะแสวงหาสัจธรรม ไปพบสัจธรรมที่แท้จริงแล้ว พบความจริงในธรรมชาตินี้เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ละความเห็นผิด เมื่อพระองค์ท่านละความเห็นผิด จากมิจฉาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นมา มีความเห็นชอบแล้วที่นี่ ไปเห็นชัดเจนเลยที่นี่ เมื่อเห็นชัดเจนว่าร่างกายไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เขาไม่ใช่เฮาแล้วก็ไม่ใช่ของเขา เห็นชัด ละความเห็นผิดในขณะนั้น เป็นห้องว่าละสักกายทิฏฐิ ตังพระบอกว่าจะนั่น สอนว่าอย่างนี้ ตามแบบละสักกายทิฏฐิ คือละความเห็นว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เขาไม่ใช่เฮา พอละจะอีแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะเข้าไปเห็นความคิดของตัวเก่าทันทีเลย เนี่ย ละปั๊บเข้าไปเห็นความคิดของตัวเก่า ดับลงไป ความคิดของตัวเก่าดับมันไปแล้วปุ๊บนี่อารมณ์ทั้งหลายก็จะเห็นทันทีเลย อารมณ์ทั้งเช่นอย่างเช่น ความโลภ ความโกรธ ความหลง หงุดหงิด เสียใจ น้อยใจ รำคาญ ความตระหนี่ถี่เหนียว ความอิจฉาริษยา ความอยากดี อยากเด่น อยากดัง อยากได้หน้าได้ตา ความโลภ ความโกรธ ความหลง จะวิ่งเข้ามาหาเฮาเลยทันที ทันที สิ่งที่เอ่ยมันออกมาเมื่อกี้นี้ และก็บ่ได้เอ่ยมันมี ก็ยังมีแหมเจ็ดนักอารมณ์ทั้งหลาย มันเป็นของโลกนี่ มันเป็นของจักรวาลนี่ มันบ่ได้อยู่ในจิตเฮาเลย แม้แต่น้อยเดียว บ่ได้อยู่ในตัว บ่ได้อยู่ในรูปร่างของเฮาเลย มันเป็นของโลกนี่ ของจักรวาลนี่ จิตบ่ได้รับการศึกษาเรียนรู้อบรมมาอย่างดี จิตก็เลยมองบ่เห็นมัน ทั้งๆที่อารมณ์ทั้งหลายเหล่าเนี้ย มันเปิดเผยให้รู้ให้เห็นอยู่ เหมือนมันเปิดเผยให้เราเห็นคน เห็นวัตถุสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ทุกอย่างเช่นเดียวกัน เมื่อมันเปิดเผยเราจะได้เฮาถึงมองบ่เห็นแล้ว ก็เพราะว่าเฮาบ่มีปัญญา ปัญญาเนี่ยคือปัญญาที่ได้มาจากการปฏิบัติ เมื่อเฮาปฏิบัติแล้วเนี่ย เฮาจะเข้าไปเห็น เนี่ย การปฏิบัติก็คือ อ่า คือท่องธาตุกรรมฐานสี่ เมื่อท่องธาตุกรรมฐานสี่แล้วเนี่ยนะ เขาจะเข้าไปฮู้ไปเห็น หนึ่ง ท่องกรรมฐาน ทั้งท่องธาตุกรรมฐานสี่ สอง คือฮู้การเคลื่อนไหวของตัวเก่า คือลุกเดินนั่งนอนเคลื่อนไหว หยุดนิ่ง หายใจเข้าหายใจออก บ่ต้องว่าพูด บ่ต้องว่าโทหยัง นี่คือน้ำลายบนน้ำลายกระพริบตา เนี่ย คือฮู้แค่นั้นเองอ่ะ ความคิดเกิดขึ้นฮือฮู้แค่นั้นเองอ่ะเมื่อความคิดดับไปไปปั๊บเนี่ยเพราะความคิดมันปิดบังจิตเขาไว้เท่านั้นเองเมื่อความคิดดับไปแล้วปั๊บเขาจะไม่เห็นความโลภความโกรธความหลงอารมณ์ทั้งหลายที่เอ่ยนามมันออกมาเมื่อกี้ เมื่อเขาเห็นมันแล้วจิตเขาก็บ่จับมันแล้วนี่ เพราะเขาเป็นทุกข์กับสิ่งเหล่านี้บ่ได้นะ การเรียนรู้ธรรมะก็คือคือไม่เห็นสิ่งเหล่านี้คือมาเห็นอารมณ์เหล่านี้ คนที่บ่ได้เรียนรู้ธรรมะก็เลยบ่เห็นสิ่งเหล่านี้ก็เลยถูกสิ่งเหล่านี้ทิ่มแทงในจิตในใจอยู่ตลอดทุกเวลาเดี๋ยวก็โกรธคนนั่นเดี๋ยวก็หงุดหงิดคนนี้เดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านเดี๋ยวก็น้อยใจเดี๋ยวก็เสียใจ เหมือนคนบ้าบ่มีพิษพระพุทธเจ้าถึงว่าวิปลาสก็เพราะเหตุนี้แหละ เดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ร้องไห้อยู่หั่นแหละคนเฮาเดี๋ยวก็ดีใจเดี๋ยวก็เสียใจเป็นไปตามอาการของโลกนี้ทั้งนั้นเป็นไปตามอาการของธรรมชาติทั้งนั้นที่มันทิ่มแทงโดยที่ตัวเองบ่ฮู้บ่เห็นน่ะ พระพุทธเจ้าสอนมาแล้วตั้ง สองพันห้าร้อย กว่าปีเข้าหกร้อยปีเข้ามานี่แล้ว ก็บ่มีใครที่จะใส่ใจที่จะมาเรียนรู้และปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นคำสอนที่ยอดเยี่ยมบ่มีใครเสมอเหมือนแหมแล้ว ถ้าหากได้เรียนรู้แล้วอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ก็บ่สามารถที่จะทิ่มแทงในจิตในใจของแต่ละคนที่เข้ามาเรียนรู้ได้แหมแล้วแต่ทั้งนี้ขอให้เรียนรู้อย่างเสมอต้นเสมอปลายการเรียนรู้เสมอต้นเสมอปลายของเขาทำทุกๆวันเท่านั้นเองเมื่อทำทุกๆวันแล้วเนี่ย เขาก็จะอยู่อย่างมีความสุขแต่ทีนี้พวกเขาจะเห็นธรรมชาติเราเนี่ยเพราะว่าธรรมะนี่แปลว่าธรรมชาติ เขาเห็นธรรมชาติถึงภายนอกที่ตาเขามองเห็น เขาเห็นธรรมชาติที่ถึงภายในถึงโลภโกรธหลงอารมณ์ทั้งหลายที่เมื่อก่อนเรามองไม่เห็นเมื่อเขาเห็นหูเราจะเข้าไปเห็นมันเมื่อเห็นมันแล้วเขาก็ว่าจับมันแล้วเมื่อเขามาจับมันแล้วเนี่ยเขาก็มีสุขแล้วที่นี่เขาบ่ต้องไปพึ่งสิ่งใดๆแอมแล้วแหละที่เนี่ยพึ่งตัวเองนั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุด คือจำไว้ว่า จิตคือจิตอารมณ์คืออารมณ์อารมณ์นี่เป็นของโลกนี่เป็นของจักรวาลนี่มันบ่ได้อยู่ในจิตของเราเลยแม้แต่น้อยเดียว เมื่อความคิดเกิดขึ้นมาคือฮู้คือจำไว้ให้ดีความคิดเกิดมาคือฮู้เมื่อความคิดเกิดแล้วมันก็จะดับไปพอดับแล้วปุ๊บเนี่ยอารมณ์ทั้งหลายจะวิ่งเข้ามาหาทันทีเลยเข้ามาปุ๊บคือฮู้ฮู้แล้วมันจะดับฮู้แล้วมันจะดับบ่ต้องทำอย่างใดๆทั้งสิ้นมันจะดับของมันเองสิ่งเหล่านี้เพราะมันเป็นธรรมชาติเกิดกับดับเกิดกับดับต่ออันเองเพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าหากใครทำอย่างต่อเนื่องทุกๆวันรับประกันได้เลย ภายในสามเดือนเนี่ยจะต้องเห็นอย่างแน่นอนถือว่าจ้าสุดละสามเดือนสามอาทิตย์นี่ถือว่าเป็นอย่างกลาง หนึ่งอาทิตย์หรือขณะที่แสดงธรรมอยู่เนี่ยจะต้องเห็นธรรมชาติเหล่านี้อย่างแน่นอน บ่ใช่ว่าหลวงพ่อจะเป็นคนเก่งบ่ใช่ เพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยสมบูรณ์แบบอยู่ในตัวเองหมดแล้ว ทุกขั้นทุกตอนอยู่แล้วนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาไม่ได้ไปเรียนรู้ที่ไหน เขาเรียนรู้ลงที่กายกับใจของเขาตัวอันเองนะ กายเขาเคลื่อนไหวเขาก็รู้ ใจเขาคิดอย่างใดเขาก็รู้ เขาบ่รู้ได้อย่างใดแต่มันอยู่กับตัวเขานะ เขารู้เพียงแค่อี้บ่ได้เท่านั้นเองนะ เมื่อเขารู้อี้แล้วเขาจะเข้าไปเห็นธรรมชาตินะ ธรรมชาติความโลภความโกรธความหลงทั้งหลายนะ สิ่งเหล่านี้แหละที่มันทิ่มแทงตัวเขานะ บางคนบ่รู้บ่เข้าใจคิดว่ามันแบบ เขาเนี่ยเป็นคนขี้โกรธ เขาเป็นคนขี้เกียจ จริงๆมันบ่ใจเลยนะ ไปหับเอาอารมณ์ทางนอกเข้ามา หับธรรมชาติที่มันเป็นของโลกนี่เป็นของจักรวาลนี่อยู่แล้ว เข้ามาหาตัวเก่าน่ะ โดยที่ตัวเก่าบ่ได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า บ่ได้ศึกษาคำสอนของผู้ฮู้นะ ผู้เป็นสัพพัญญูนะ บ่ได้ศึกษาเลยนะ ทั้งๆที่เพิ่นสอนมาแล้ว พระองค์ท่านสอนมาแล้ว สองพันห้าร้อยเข้าหกร้อยปีมาแล้ว ก็บ่มีใส่ใส่ไฟใจที่จะไปเรียนรู้เลย แม้แต่น้อยเดียวเลยเนี่ย ศึกษาก็ศึกษาทิ้งๆขว้างๆ บ่ได้ใส่อกใส่ใจ ชอบไปเรียนรู้แต่สิ่งที่มันจะต้อง คือตัวเองเนี่ย อยู่ได้อยู่ดีกินดีกะ นี่ ยิงบ่ออกแตงบ่เข้ากะ ตีบ่แตกกะ เหาะเหินเดินอากาศกะ เสกน้ำมนต์ หดน้ำมนต์กะ นี่ ไปชอบแบบนั้น ไปชอบพิธีรีตองกะ ไปชอบกันแบบนั้น ถือพุทธศาสนา ถ้าถือแบบนี้ถือผิด จะต้องเฮียนฮู้พุทธศาสนา ถือพุทธศาสนา ต้องถือตามพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าต่างหาก คือพ้นทุกข์ เมื่อหลวงพ่อได้ศึกษาปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ได้เป็นตามที่พระพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าจริงๆ ก็ได้ออกมาชี้แนวทางให้กับทุกๆคนนั่นแหละ ขอให้ปฏิบัติตาม ทางเดินที่พระพุทธเจ้าได้ชี้ไว้ ที่หลวงพ่อได้นำมาบอกเนี่ย แล้วจะประสบผลสำเร็จกันจริงๆ ในเวลาอันบ่เมิน รับประกันได้เลย ขอให้ทำทุกๆวันต่ออันเอง ขอให้นำกลับไปปฏิบัติกัน วันนี้ก็ขอแค่อีก่อน ขอทุกคนจงเจริญในธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด